สวัสดีครับ ผมชื่อนายอารีฟีน อับดุลรามัน รหัสนิสิตหกสามหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสามเจ็ดสี่ ในวันนี้ผมจะมาบอกรายละเอียดในการสัมภาษณ์ของในตัวผมเอง ก็คือจะสัมภาษณ์เป็นนายสิบตำรวจ และบอกข้อดีและข้อเสียในตัวผม แล้วทำไมถึงต้องเลือกผมเข้ามาทำงาน แน่นอนครับ การที่จะเข้าไปทำงานในส่วนของราชการตำรวจนั้นต้องมีสุขภาพตามเกณฑ์ที่ได้ตามตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และผมก็ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดส่วนสูงน้ำหนักสายตาก็วัดระดับระดับให้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของข้อดีของผมก็คือ ผมมีจิตใจที่อาสาที่จะช่วยเหลือทุกคนในประเทศไทย ช่วยเหลือประชาชน ทุกๆการทุกๆความเดือดร้อนของประชาชนคือหน้าที่ของเรา แล้ว ผมเป็นคนที่อดทนต่อต่อการทำงานมากครับ ต่อหน้าที่ หน้าที่ที่ผมได้รับผิดชอบ ผมจะทำงานให้บรรลุลุล่วงไปด้วยดี ถ้ามีข้อผิดพลาด ผมก็จะเรียนรู้ทุกทุกๆการทุกๆข้อผิดพลาดที่ที่ผมได้ทำผิดพลาดไว้ในรอบนี้ แล้วก็จะไปแก้ไขในรอบหน้า ก็คือผมชอบการเรียนรู้ตลอดเวลา คือมีการเรียนรู้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็เอาไว้ปรับไว้ไว้ปรับไว้ปรับพัฒนาตัวเองต่อไปครับ ในส่วนของข้อเสียของผมก็คือ ก็จะเป็นในส่วนของการไม่กล้าจะปฏิเสธคนอื่น ก็คือผมยังไงอะ take care ความรู้สึกของคนอื่นมากมากครับ ไม่กล้าที่จะปฏิเสธคนอื่นเลยครับ แล้วแล้วทำไมที่แล้วทำไมถึงต้องเลือกผมเข้ามาทำงาน ก็คือ ในส่วนในส่วนของผมนั้น ผมมีเอกลักษณ์ส่วนตัวก็คือการทำงานต้องทำงานเป็นทีม ก็คือทำงานเป็นทีมไม่ไม่เดินไม่ไม่ให้เพื่อนทำงานคนเดียว หรือไม่ให้ตัวเองทำงานคนเดียว ก็คือถ้าสมมติว่ามีรายละเอียดเข้ามา ผมจะชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดทั้งหมดให้เพื่อนที่ทำงานร่วมกันกับเราได้ทราบทั่วถึงกัน แล้วก็จะมีแบบถ้าสมมติว่ามีพบปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าผมก็สามารถแก้ไขได้ตลอด ไม่ว่าปัญหาเล็กปัญหาใหญ่จะแก้ไขเฉพาะหน้าให้ดีที่สุด จะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดครับ แล้วก็